ครับผมมันพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับอยู่ที่น้ำพากครับ ก็ตรงเมืองขวานะครับแขวงพงสาลี ตรงนี้มีสะพานแขวนนะครับ เคยลงคลิปนี้ไปละนะฮะแต่ว่า วันนี้มาอีกรอบหนึ่ง เจอนี่ครับเด็กๆกำลังเล่นน้ำน้ำใสเลยนะฮะ สนุกสนานกันใหญ่ครับ วันนี้อากาศร้อนครับผมอยากเล่นน้ำ แต่ผู้ใหญ่เล่นก็ไม่สนุกอะไร น้ำน่าจะเย็นด้วยนะเนี่ย นะฮะ ตรงนี้เป็นวิวคลาสสิกเลยครับผมที่นี่ชอบมากครับโอ้ย ขออภัยครับหมวกจะปลิวต้องคว้าหมวกก่อน ตรงนี้เป็นมุมคลาสสิกครับก็มีบ้านเรือนผู้คนนะครับบ้านน้ำพาก แล้วก็สะพานแขวนนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นนะครับสะพานแบบนี้นะ มีเฉพาะชนบทห่างไกลของเมืองลาวนะครับ ส่วนผมก็ยืนอยู่บนสะพานอีก เส้นหนึ่ง อันนี้เป็นเส้นถนนหลักนะครับไปชายแดนเวียดนามด้านนู้นนะครับ ไปเมืองใหม่นะฮะ นี่ก็เป็น ปากน้ำพากครับที่ออก น้ำอูโอ้ตรงนี้มี เหมือนเป็นแก่งหินช่วงนี้น้ำน้อยนะครับโอ้โหน้ำน้อยครับ นะฮะตรงนี้ก็เลยเป็นแก่งหินอยู่ แล้วก็ นู่นนะครับเกือบจะแห้งเลยครับแล้วก็มี แพไม้ไผ่ นะฮะ แพไม้ไผ่ โอ้ ได้ยินเสียง นักบิดประจำหมู่บ้านมาครับ เขาเรียกแซวครับแต่ละหมู่บ้านแต่ละเมืองก็จะต้องมีนักบิดอย่างเงี้ยสักคนนะ เขาเรียกนักบิดประจำหมู่บ้าน ก็ชีวิตยังเรียบง่ายครับ อยู่ทำกินกับลำน้ำที่นี่นะฮะ บางหมู่บ้านเนี่ยนั่งเรือออกไปเนี่ยเขาไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับแล้วเขาก็เขาจะมีกังหันเขาเรียกว่าเป็นเทอร์ไบน์ พลังน้ำเล็กๆนะครับมาดักสายน้ำแล้วก็พอจะปั่นไฟได้เล็กน้อยให้แสงสว่างอะไรเงี้ยครับ นี่ครับน้ำอูต่อกับน้ำพากนะครับ ตอนนี้แดดร้อนพอสมควรนะ ครับทิ้งภาพไปที่น้ำพากแล้วกันครับ ชุมชนตรงนี้โค้งน้ำสวยมากครับแล้วก็ มีสะพานแขวนแบบนี้คลาสสิกจริงๆเราพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกัน เผื่อใครที่อาจจะไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับ ได้มา แชร์ประสบการณ์เรื่องราวการเดินทางในประเทศ เอ ซี ครับมีมอเตอร์ไซค์ผ่านมาคันหนึ่ง นี่ครับ มอเตอร์ไซค์ลอยฟ้านะครับเหนือลำน้ำด้วยสะพานแขวนครับผม พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ